คลิปในวันนี้นะครับพี่นนท์ดีซีโร่จะมาแกล้งคู่รักนะครับก็คือวินคาโซกับน้องไข่มุกนะแต่ว่าผมจะแปลงร่างเป็นแบบวินกับน้องไข่มุกมารวมร่างกันเป็นร่างเดียวนะครับทุกคนคิดจะเป็นยังไงกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์เลยนะครับทุกคนไม่รู้ถึงเปล่าแต่กดให้ถึงแล้วกันนะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ถึงสี่แสน sub ไปเลยนะแล้วไปดูคลิปกันเลย
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมการ์ตัวเองนะผมว่ามาอยู่เกมไม่พอสวัสดีครับ
โอ้ยใครเป็นไรอ่ะ เฮ้ย
เพื่อ
<laughs> เลิกงานก็ตีเลยวินเป็นอะไรอ่ะทุกคนครั้งนี้นะ
ใช่เพื่อ
เราไม่ได้เจอไข่มุกกันมาหลายคลิปมากเลยไข่มุกไข่มุกครับหายไปไหนมาครับ
ครับ อืมไข่มุกหายไปนานเลยครับไข่มุกหายไปไหนมาครับ
พี่เวย์ไม่ช่วยค่ะ
อืมพี่วินไม่ช่วย
อ้าว ผิดอีก
เฮ้ย
ก็วันนี้เราอยู่กับน้องไข่เสมอซัมประดมประจมกันต่อนะครับผมก็วันนี้มาเอาชีวิตรอดกันนะครับผมไว้พวก
เฮ้ยทุกคน เห็นหมูไหม เห็นหมูไหมทุกคนกดไลค์ให้หมูหน่อยตรงหมูมันจะมี
เฮ้ย
เฮ้ย
ปุ่ม
เฮ้ย
อะไร
กดไลค์อยู่ครับเห็นไหมเห็น
อะไร
อะไรอ่ะ
หมูป่ะมีกดไลค์อยู่เฮ้ย
อะไร
ที่เจออะไรตรงนั้นด้วยอ่ะ
จิ้มด้วยเฮ้ยทุกคนตรงนั้นมีเครื่องฟิวชั่นนะ
เฮ้ยหรือว่าเป็นในนี่อัปเดตใหม่ของของหนึ่งจุดสิบเก้าวะที่บอกว่ามีไอ้สถานโบราณสถานอะ
อันนี้อันนี้คือผมอันนี้ผมวางแผนนะว่าจะมาแกล้งวินกับไข่มุกนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็น
เฮ้ยใช่หรอ
เฮ้ยหรือว่ามันทำหรือว่ามันคือทำให้จากจากที่ที่ทำนี้วะ
วินกับไข่มุกรวมกันนะเห็นปะเห็นบางๆปะ รอดูรอดูแล้วผมสร้าง
กูถ่ายอินฟินี่เลยมา
เฮ้ยใช่
เครื่องนะครับมันเป็นเครื่องเขียนว่า
ใช่เลย
ไม่รู้แต่กูว่ายน้ำไม่ได้กูต้องกูต้องเดินไปข้ามทะเลไป
เครื่องฟิวชั่นให้วินอยู่ตรงนี้ไข่มุกอยู่ตรงนี้แล้วผมจะโผล่มาตรงกลาง skin อย่างฮาทุกคนที่ไหนกัน
ไหมครับอย่างกลางเลย ทุกคนครับผมเจอเครื่องอะไรก็ไม่รู้ด้วยครับตรงนู้นนะเดี๋ยวผมลองมาดูหน่อยว่ามันคือเครื่องอะไรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา skin ให้ดู
อยากรู้เหมือนกัน พอดีคนขี้เสือกนะครับผม
คือครั้งนี้ผมจะเอาวินกับไข่มุกมารวมร่างกันนะครับนี่ดู
พอดีคนขี้เสือกโดยโดยกำเนิดนะครับ
skin
ตามพี่มา
นี่ใครทุกคนฝากกดไลค์กันด้วยนะครับกดไลค์ถึงสักหนึ่งหมื่นไลค์ได้ไหมได้เปล่าไม่รู้
อะไรอะไร อะไรคือขายสบายอย่างไร
อะไร
มานี่ตรงนี้เขียนว่าเครื่องฟิ
อะไรอะไรอะไร
อะไรอ่ะโบราณสถานเหรอ
วชั่น
อะไรอ่ะ
เครื่องฟิวชั่น
เฮ้ย
ใช้ยังไงอ่ะ
เครื่องฟิวชั่น
หนูไม่รู้หนูยังไม่รู้เลยว่ามันคือเครื่องเลย
มีปุ่ม มีปุ่มอะไรกดปะ
ไม่มีไม่มี
อุ้ยเจอ stone ข้างล่างอุ้ย
อ๋อผมทำไว้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอ้าเฮ้ย
เครื่องอะไรอ่ะอุ้ยมี stone ด้วยดูดิ
กับ
ขึ้นไปกลับขึ้นไปกลับขึ้นไป
กับดักปะเนี่ย
ไม่รู้ว่าใครแกล้งอะไรวะน่ะ
กลับขึ้นไป
ลองกดดูก่อนแล้วกันนี่พี่กดทิ้งแล้วเฮ้ยตรงนั้นมีมีเครื่องอะไรอะตรงนั้นอะ
เฮ้ยกลับขึ้นไปสิวินโอ้ยกลับขึ้นไป
เรา ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยหรือว่าไม่ระบบของเขาวะเราเราพี่ไปทำพังแล้วกูกดทิ้งกัน
ครับ เออ
เดี๋ยวแม่งเป็นกับดักอะไรอันตรายน่ากลัว
มันมัน มันพังแล้วนะมันมันพังแล้วนะ
ใช่
เออ
เร็ว
ไหมอุ้ย
ใช่
ขึ้นไป
อุ้ยตีพี่ทำไม
เร็วฟิวชั่นแล้วเนี่ยเครื่องฟิว
ไม่ได้ตี
ขึ้นมาขึ้นมาไอ้ต่อมาขึ้น
ชั่นเนี่ย
ขึ้นอยู่ขึ้น
มาเองบล็อกอยู่ข้างขวานั่นเออ
นี่ต่อให้ขึ้นมาเออ
เฮ้ย ไอ้บล็อกพังได้ไงอ่ะมันคือเครื่องอะไรอ่ะไข่มุกเราดูตรงนี้มันมีสองช่องอ่ะปักคอร์สด้วยอ่ะมานี่บูชายัน
อ่ะ หนึ่งโอเคนะ
ดื้อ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 
ทุกคนหนึ่งเดี๋ยวผมมาจะ ผมปรับไปตอนกลางคืนก่อน
ดื้อดื้อดื้อ
time set
ดื้อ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 
night ปรับไปยืนที่เดิมไปยืนที่เดิม
อยู่ๆก็
เดี๋ยว
ไปยืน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 ที่เดิม
มืด
อะไรอ่ะ
เคลียร์ปึ๊บไฮ
เฮ้ย
เฮ้ย what
สวัสดี
วัดที่เธอเฮียอะไรเนี่ย
เนี่ย
อะไรเนี่ย
สวัสดีเราชื่อว่า
เฮ้ย อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย
นี่ไงเอามารวมร่างกันไหน
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะว่าเครื่องฟิวชั่นแล้วเอาไปอย่างนี้
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
เฮ้ย
มันเป็นอุบาทขนาดนี้วะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละ
มันจะผ่านเกินไปที่ทุกคนที่คนจะยอมรับ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวคืออะไรก่อน
อะไรอะ อะไรอะ
คืออะไรเนี่ยเฮ้ยคืออะไรเฮ้ย
คืออะไร
นี่ร้องไห้ร้องไห้
มีร้องไห้ด้วย
เอาร้องไห้
เดี๋ยว
เอาเอา เอ้า
หรือกูรู้เปิดแชทวะ
บ้าปะเนี่ยพี่ไป
ก็เปิดแล้ว
ไปกันเถอะพี่
ฮึบ
เอออะไรเนี่ยเอ้ย
เอ้ยดูดูดู
เฮ้ยทำไมมันมันโคตรเลือนเลยอ่ะ
สวัสดี
หนู
นี่ชื่อว่าไข่บินนะครับ
หนูว่าบ้าแน่นอน
เอาไข่มุกกับบิน
ไข่วินเชี่ยโอ้โหชื่อไข่วินโอ้โหคนหนึ่งนะไข่มุกพี่ขอดูก่อนว่ายังอยู่ครบสองลูกไหม
สวัสดี
อืมยังครบอยู่
เอาเอาชื่อวินกับเอาชื่อวินกับไข่มุกมารวมกันก็เป็นไข่
เฮ้ยเอ็งเป็นใครเนี่ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้โห
เราชื่อ
โคตรเลื้อนเลยไข่มุกมันเลื้อนมากเลยไปเถอะ
คือเรา
อีกแล้วไป
ชื่อว่า
คือเราเราคือเราโอ้โหสภาพคือเราเฉยชื่อว่าไข่วิน
ชื่อ ชื่อ ชื่อว่าไข่บิน มาจาก
ชื่อว่า
แล้วหนึ่งนะขอขอ
ไข่มุก กับ
ไม่ต้อง
เช็คกันยัง
บิน
รู้ว่า
ครบอยู่ไหม
รวมร่างกัน
อ่า
กลายเป็น
มาจากไข่มุกกับวินรวมร่างกันเลยกลายเป็นไข่วินโอ้โหขอเช็คอีกรอบหนึ่ง
นายให้
หนึ่งสองโอ้ยังครบอยู่
โอ้ชื่อ
เครื่องนายให้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
กำเนิดเรามาอะไร
โอ้โหโคตรเลือนเลยอ่ะดูดิเออให้กำเนิดเรามาใช่เหรอไข่มุก
เรียกเรามาเอง เออ
ตรงไหน
เราไปปรับปั๊มกันตอนไหนอ่ะมันมีออกมาได้ไงเนี่ย
คือวินอ่ะมันเรียก
เรา
อย่า
เรียก
ไม่เคย
มานะเว้ยนี่
เราออกออกมาทำไม
เดี๋ยวกูจะลากอาณาเขตเอาไว้
มีอะไรครับมีอะไร
เรียกเราออกมาทำไมกูไม่ได้เรียกมาเองนี่อยู่เฉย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 
เอ้า ก็เนี่ย ไม่มีเครื่องเนี่ย
อยู่เฉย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 
มัน เข้าไปในเครื่องเนี่ยแปลว่าเรียกเรา
อ่าอยู่เฉยนะอุ้ยตก อยู่เฉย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 เอ้ย
อ๋อ
อ่ะวางให้เออเออ
วางวางเออ ห้ามออกจากเส้นแดงโอเคปะห้ามออกมา
ฮึบ
เอ้า เหี้ยหายเลย
เอ้า
<laughs> อยู่นี่อยู่
ฮ่า
เลย
นี่อยู่นี่
ด้วยผีมาสิเฮ้ย
เอาไปให้ของครับ
เฮ้ยไอ้กระชอกไอ้กระฉุนให้ของด้วยอ่ะดูดิ
อุ้ย
อะไรเนี่ย
เราเกลียดชื่อนี้
นี่นาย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 เออ
ตั้งชื่อ
เราต้องเรียกนายหรือเรียกเธอวะ
ใหม่ให้หน่อย
เออนายบวกเธอได้อะไรเนอเนอเนอ
เออ
เออเออเออ
เนอเนอเนอเออ
เออ
ไม่ไม่
เดี๋ยวเนอยืนนี้เนอ
เออเออ
เนอยืนนี้อ่าโอเค
ตั้งชื่อใหม่ให้เราหน่อย
เนอ
เราอยู่ในนี้นะ
ชื่อเนอไงชื่อเนอชื่อเนอชื่อเนอเออชื่อเนอ
โอเคชื่อเนอ ไง
เราเกลียดชื่อนี้
ชื่อเนอ
นี่เปลี่ยนชื่อเป็นเนอครับ
เอ อชื่อเนอนั่นแหละเดี๋ยวเนออยู่อย่างนี้นะเนอ
เวอร์นะ
เราไปด้วยไปด้วยไม่ไม่ไปด้วยไปด้วย
โอเคปะ เนอเขาบอกมาแล้วเนอ
เออ
ไม่เอาออกไปอยู่ในนี้
มามามาผมจะ
ไอ้กระชอกไอ้กระฉุนมาอยู่ในนี้เอา
เออ
ผมเล่นคอมดีกว่า
เอา ไปไหน
เอาไปไหนไอ้กระชอกไอ้กระฉุนโหไอ้คอมด้วย
อุ้ย คอม
มามาผมจะเล่นเอง
โอ้มีโคมมีคอมไม่ด้วยโอ้โห
นี่โอ้
อุ้ยมีเก้าอี้
อะไร
เป็นไงครับผมนั่งเล่นคอม
โอ้โหไปไปไปมันเดี๋ยวเราเดี๋ยวหาวิธีเดี๋ยวจับให้นะ
ไม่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 ต้องไปไม่ต้องไป
ไปกลับเข้าเครื่อง
เออเดี๋ยวผมพาวินไปตรงนี้ก่อนที
ไปกลับเข้าไปในเครื่องไป ไป
พี d zero ลบสามศูนย์หนึ่งสองศูนย์เก้าสิบ
เฮ้ย กลับแล้วอะ เออหายไปละ
มา
ไม่ไม่ยังยังไม่หาย
เนี่ยครับทุกคน
อ่า
ยังไม่หาย
มันหายไปแล้วกันมันออกมานะครับเอ้า
ไม่นี่
อุ๊ยอุ๊ยพี่
ไข่มุกหลังหลังมาไข่มุก
เอานี่ไปนี่ไปนี่ไป
อะไรวะเนี่ยพี่
ไข่มุกหลังไข่มุกหลังไข่มุกหลัง
โอ้ยเฮ้ย เอ้ย
หลังโอ้ยโอ้ยหลังมาโอ้ย
เอ้ย โอ้ยอุ้ยมันเยอะมันเยอะ
พี่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ยตีไข่มุกเฉยโอ้
เอือ
ไข่มุกจะตายพี่ไม่มีอาวุธเลยพ
ยโอ้ยโอ้ย อันนี้อันนี้นี่เอาไปเอาไป
ี่มีแต่อุ้ย อุ้ยเขาให้ของด้วยอ่ะอุ้ยแรงได้ดาบ
เหงาตี้
ไปผะ
ทดสอบความแรงไง
จนภัยกันเอ้า
อ่ะ ไม่ไข่มุกตาย
ไปผจญภัยกัน
โอเคไม่ได้ไม่ได้ไป
เอาขวานไปเอาขวานไป
ไข่มุก
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าฆ่าอย่าฆ่าไข่มุกสิ
เดี๋ยวอ่ะ
มาแล้ว
ขาดแล้วก็ตายแล้ว มาดิเออเอออ่ะ
เออ
เอา
แล้วกูตาย
โอ้ยแต่ละคน
แล้วกูเกิดริมทะเลด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปรับพี่ฟูก่อนเฮ้ยเอางี้
เฮ้ย
พี่
ค่ะเอางี้เอางี้เอางี้เล่นซ่อนแอบ
ว่า
พี่พี่ของของของ
กัน
เออไม่ได้โยนมาโยน
เดี๋ยวเราไปซ่อน เออเดี๋ยวผมจะ
โยนดีๆหรือว่าจะโยนด้วย
เอ้ย
ไปซ่อนครับ
น้ำตาได้เนี่ยเจอละเจอละเจอเจอเอ้าไข่มุกจะบัง
เอาไป ซ่อนแป๊บมาเดี๋ยวผมไปซ่อนก่อน
เจอเจอเนยละเจอเนยละ
โอเค
เอาเนอหายเนอหายอะไร
ไข่มุก
มันจะแอบหนีเฮ้ย
ไปวิ่งเถอะ
เอาไป
ไม่ได้ อย่าวิ่ง
หนีกันเถอะเอ้
อย่า
อย่าวิ่ง
ยเว้ยเขาได้
ตีดิ
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อะไร ตีทำไม
ไปด้วยกัน ไม่งั้นฆ่านะ
เนี่ยเจอเนยละเห็นปะเราเจอเนยละ
ฆ่านะ
เนอ
เอาไว้ไปละ
เนอเนอใจเย็นเนอ
เนอเนอ
ไปละใครอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่อันหนึ่งไปแล้วจ้า
ไปไม่ตายเลยทุกคนเดี๋ยว
เย่พี่ตายเอาไม่
ใคร
ผมปรับ
ตาย
จะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วหนึ่งไปแล้วจ้า
ของตายของไม่ต่อก่อน ไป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 ด้วยไปด้วยไปเราไปไหนไปด้วยกันครับ
ไอ้พวกหนีมาเร็ว
พี่วินหายวินอยู่ตรงไหนอะ
โอเคโอเค
จะอยู่กับคนบ้าอะไรเชื่อพี่
เฮ้ยเราไม่ได้บ้า
อยู่เฮ้ย
ใครเป็นเนอ
จะตายมา
เราไม่ได้บ้า
โอ้อะไรเนี่ยเราไม่ได้บ้าโอ้โหเอง
พวกนายสร้าง เรามาเอง
สองคนในร่างเดียว
อะไร ไปก็ได้ก็บินสร้างผมมา
สภาพ เออไปเลยไปอะไรเนี่ย
สภาพไม่น่าเกิดขึ้นมาบอก
อืม
สภาพไม่น่าเกิดขึ้นมาส
กูจำไม่ได้แล้วว่ากูเคยมีลูกหน้าอุบัติอย่างมึงเนี่ยอุ้ย
ส
แรงคือ
แป๊บนึงนะแต่ว่ามันก็ได้ว่าเราไม่ใช่เหรอวะเฮียเดี๋ยว
เออว่ะ
คือเหมือนพี่ด่าตัวเอง
หน้าอุบาทด่า
กูเพิ่งนึกได้ว่าก็ได้เราไม่ใช่เหรอวะ
ด่าหน้าตาตัวเอง เอางี้เอางี้ เราหล่อไหมถามก่อนอ่ะตอบดิเราหล่อไหม
ก็หล่อครึ่งหนึ่งอีกคนอีกครึ่งก็กังไว้หน่อยก็ได้อยู่
เออ เออเออ
ก็คืออีกส่วนข้างหนึ่งก็คือพี่ใช่ป่ะ
รีวิวเอาหน่อยนิสัยเป็น
เฮ้ยจะบ้า
อ๋อ
ไงอย่างเงี้ย
รีวิวเราหน่อยเออครึ่งหนึ่งหล่อสวยครึ่งหนึ่งกังกวนตีนอืมนั่นแหละรีวิวละ
อืม เดี๋ยวผมขังวีไว้ก่อนทำเป็นคุกขังไว้
กังอะไรล่ะกูถอยเอ้ยกูโดนขังทุกคลิปเลยเหรอเนี่ย
นี่ เราสวยไหมถามก่อนเราสวยไหม
โอ้โห ไอ้มึงพี่ต้องตอบว่าอะไรอ่ะอีกครึ่งหนึ่งเป็นเอง
พอได้พอได้พอได้
ไอ้พอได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 ้
พอได้ อย่าขุด อย่าขุดหนี
เออพอได้พอได้
พอได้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 
อย่าขุดหนี ต้อง
เฮ้ยมันขุดไม่ได้
สวย
ต้องอยู่
สวยสวย
เอ้ยขุดไม่ได้
กับเราก่อน
แต่ไม่หล่อ
กูโดนเกมหมดเอ้ย
ห้ามหนี
แย่ละ อะไรเนี่ยไข่มุกฆ่าไข่มุกฆ่าเออฆ่าเอาไว้ได้
เออ อย่าฆ่า spawn point ไม่ อย่าฆ่า
ค่ะค่ะ
อย่าฆ่ากันเอง อ่ะเดี๋ยวฆ่าให้ก็ได้
ฆ่ากันนอกไปได้เออเออนี่ฆ่ามันเอาไปได้
เออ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 
เอ้ยเอ้ยทำไมตีไม่ตายวะ
ค่ะ
เออเกิดใหม่เออ
เต้ไข่มุกตายแล้วเย่
เจ๊อ้าว
ตื้อดื้อดื้อ
จะอยู่
แล้วเรา
ตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อ
กับเราเปล่า
อยู่ยังไง
เรามีอะไรบอกเรามีอะไรบอก
ปล่อยกูไปเถอะ
เราเกลียด เรา
เรามีอะไร
มีอะไร
เกลียดอีก
บอก
จะบอกอีกอะ
ครึ่งหนึ่งของร่างเรา
ช่องมันออกไปได้เอาเกียรติอีกครึ่งหนึ่งของร่างเราคนไหนร่างไหน
ตาเขียวเขียว ตาเขียวเขียวครับ
ร่างขาวหรือร่างชมพู
โอเค
ขาว
ใครใคร
ฮ่าฮ่า
ตอบดีๆ
ฮ่าฮ่
เอ้ย
ผมเกลียดร่างนี้ว่ะทุกคน
า ไม่อยากเอาจากที่นี่อ่าฮ่า
อย่าออกใช่ไหมได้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 
อ่า ไม่อยากเอาจากที่นี่อ่ะเอาดิดูดิ
อ่ะ จุดเองจุดเอง
ได้เอากูวางเองมา Survivor
มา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 เดี๋ยวผมจุดไฟให้ด้วย
อ่าไอ้เหี้ยแล้วกูโดนระเบิด
ไ
ได้
ตลกละ
ป
ไอ้พวกไปแล้วจ้าแหกโค้งแล้วจ้
เดี๋ยวเผาเอง
ไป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 
า
หนีเลย
ผมขอเกลี้ยงหน่อยมันมีปืนปะ
ไปแล้วจ้าใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วจ้า
มีปืนไหมมีปืนไหมไม่มีปืนเหรอ
ไปแล้วจ้า
เฮ้ยวินไปไปไหนอะวินไป
โอเค
ทุกคนผมกำลังหนีนะครับผมทุกคน
ไหน เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน
เฮ้ย ยี่ชิบหายเจอดักหน้าดักหลังเอ้ย
ไปด้วยกัน
เฮ้ย
เอ้ยไปด้วยกัน
พา
ไม่
ไม่
กลับหมู่บ้าน
ทุกคนผมไม่อยากอยู่นี่แล้วทุกคน
ตามมาเร็ว
อะไรเนี่ยอย่าตามได้ไหมเนี่ยออกไป
บอกให้
เฮ้ย
ตามมา เฮ้ย
อะไรบอกอะไร
อะไรของวินอะฆ่าเลย
ตามมา
ปรึกษาดีปะปรึกษาหน่อยตามดีปะ
อ่า เร็วเร็วเร็ว
ถ้าเองบอกว่าตามดีเดี๋ยวพี่ตามไปด้วย
แต่ อ่ะตามก็ได้พี่เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเขาก็ว้าวเราไป
เออ
เออเนาะเราขัดขืนไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
เออ พากลับไปด้วยปึ๊บ
ไหนอะโอ๊ยมันวาร์ปมาในพีระมิด
นี่พี่มีครับลงไปครับ
อู้เกือบตาย
ลงไป ถามหน่อย เดี๋ยวถามก่อน ถามก่อนอย่าเพิ่ง
อืม
อย่าเพิ่ง
โอ๊ยอะไรถามอะไรเอ้ยจะขุดก็ถามมาดิ
เราชื่ออะไร
ชื่ออะไรชื่อเนย
ชื่อว่าไข่บินครับ
ไข่วินไอ้กูจะเสร็จแล้วตีทำไม
ที่หนึ่ง เขียนอยู่
อ่า ลงไป ลงไป
สามรอบมาแล้วมึงเนี่ย เอาเฮียเอาเอา
เอาไปพี่
ลาก่อน บ๊ายบาย อ้าวกูยังรอดอยู่
เออไม่ตายเออ
อ้าว
กูยังรอดอยู่
เอาให้ตายเลยทุกคนอันนี้นี่นี่อ่ะรีบรีบตาย
หนูก็
น่ะนะกูเอาคือระเบิดคือตรงเว้ยระเบิดทำอะไรไม่ได้หรอกอาจจะอย่าให้ดูนี่เห็นไหมกูทำอะไรไม่ได้
อ้าว
ใช่เหรอ
อะ
ทำอะไรไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวขาย
เอาหายไปไหน
ผมไม่ไหวแล้วทุกคนผมรู้สึกอยากตายกับชีวิตนี้ผมมากเลย
เออ
ใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกด
บีบไม่น่าเจอแบบนี้เลยทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับข้างหน้าอยากผมทำอะไรทุกคนคอมเมนต์มาเลยกดไลค์คลิปนี้
subscribe ผมด้วยนะผมก็ กูขังตัวเองจากโลกภายนอกดีกว่ามาเข้าไป
ไม่ใช่ขังหนูคนเดียว
เยอะๆเลยนะช่วยกันกดไลค์ให้ถึงสัก สามพันสี่พันหนึ่งหมื่นไลค์เลยนะกดไลค์เยอะๆกดติดตามให้ถึงสี่แสน
เข้าไปอยู่ด้วยกัน ไปเข้าไปไป เฮ้ยเข้าก่อนเดี๋ยวพี่ประตูให้เออเข้าไปเข้าไป
sub เลยนะครับทุกคนบ๊ายบาย
เชื่อใจไม่ได้อะผมเป็น
บ๊ายบายเย
เอาจริ
ขาวอ่ะ
้
ง